สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Exam ยี่สิบสาม Example for your Way นะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Afterfall Insanity Extended Edition นะครับผม ยังอยู่กับผู้เล่นคนเดิมครับ EILFORDz นะครับ นะ วันนี้อยู่ใน Chapter ที่มีชื่อว่า Backstage of Glory นะฮะ ก็เริ่มต้นกันเลยครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราเดินทางออกมาจาก Shelter Glory นะฮะ อันนี้เป็น Backstage of Glory ก็เป็นว่า เอ่อ เบื้องหลังของของไอ้ Shelter Glory เนี่ยนะฮะ หรือว่าจะอีกความหมายหนึ่งก็คือเบื้องหลังของความยิ่งใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคำว่า Glory เนี่ยมันเป็นชื่อของ Shelter แล้วมันยังมีความหมายถึงคำว่า เออแบบ ยิ่งใหญ่ก็ได้นะฮะ Glory Backstage ก็หมายถึงเบื้องหลังด้านหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน โอเคปึ๊บมาถึงตรงจุดนี้ไอ้นี่ก็พังนะฮะ เอา ร่วงไหมน่ะ นั่นไง ไหลจริงๆด้วยปึ๊บตูมร่วงมาชั้นล่างนะครับ อื้อหือก็เป็น ตู้ที่เราเดินทางมานั่นเองนะฮะ เออคานออกมา ยังยังไม่ตายอีก โอ้พระเอกแม่งเหนียว ผมว่าพระเอกมันมันกากนะ แต่มันเหนียวมากอะ มันแบบมันตายยากอะ ถึงมันจะกากๆก็จริงแต่แบบว่า
Is this surface city?
ไอ้ความตาย ยากของมันนี่เยอะหน้าเหมือนได
It hasn't suffered as much damage as I thought.
ฮาร์ดเนี่ยเออทรงผมคล้ายๆอยู่ ภาคสามใช่ไหม
That's why they wanted to send us here.
อือฮะ
It looks inhabited.
อือฮึ ชวบชวบ ไงครับยังไงเรา อืม อาวุธล่ะ ไม่มีติดตัวสักอัน เอาเครื่อง record มา record นะ
And so, the glorious glory ends.
อ่าฮะ
Only Carolina and I managed to escape it.
อือฮึ มีแต่แคโรไลนากับผมที่หนีรอดออก
But where are we now?
มานะฮะ
The city, the sky. Ain't it all a little paradoxical?
อ่าฮะ
The last inhabitants of the shelter who survived the plague of madness.
อือฮึ
And at the same time, the first who managed to reach the surface. But I'm forgetting someone. I haven't seen the Colonel in person since the beginning of this mess.
อ่าฮะ
No wonder. People like him always have an emergency plan.
อ่าฮะ
Sadly, it usually only includes one person.
โอเค ก็คือเราก็ต้องไปตามหาผู้พันนั่นเองนะฮะ เพราะว่ามันโบ้ยความผิดให้เรา แล้วก็ตามหาแน่นอนแคโรลีนาด้วย ตอนนี้มีเรากับแคโรลีนาสองคนที่ เอ่อ รอดออกมาจาก Shelter Glory นะฮะ ภาพจะเบลอๆนิดนึงนะ ติด Fear Look ซะเยอะนะครับตรงจุดนี้
I need to find her.
อือฮึ
Looks like I have to take a detour, though.
ต้องตามหาแคโรลีนา
What?
เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นนั่นมีคนอยู่ข้างบน
On the surface?
คนเหรอ ด้านนอกเนี่ยนะ นะฮะ ก็คือด้านนอกมันโดนไอ้นี่ใช่ไปใช่ปะล่ะ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เออหายนะนิวเคลียร์นะ ก็ไม่น่าจะมีคนอยู่สิ เออ ไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ได้นะ อะไรอย่างงี้ เฮ้ย พัง พัง นั่นนั่นนั่นมีคนมีคนมีคนโดนจับไป
You there!
เฮ้ย นายน่ะ วิ่งไปไหนวะ เรียกก็ไม่หัน ทักก็ไม่ตอบ ไอคนนี้ก็ยืนบ้าอยู่ในบ้านเอาวิ่งหนีไปปิดประตูใส่ผมอีกเอาเข้าไป อือฮึ ถอดแล้ว อุ้ย สัตว์ หน้าแหก เจอเปิดประตูกระแทกนี้จุกเลย เอ้า
Get out here.
ไอ้นี่ก็ล่วงลงมาทับไปอีกนะฮะ อืม เออ เสียงอะไรก็ช็อตพังๆ โอเค เข้ามาด้านใน อุ้ย
God damn,
โอ้ โห That was close นะฮะ
that was too close.
ไอ้ป้ายบาร์ข้างบนนี่มันร่วงลงมานั่นเองนะฮะ อือฮึ โอเค ก็ชั้นสอง Fire away to the building เช็คชั้นหนึ่งก่อน กด L กดไฟฉาย มันมองไม่เห็นมันมืดนะ กระดาษโน้ต เก็บซ้ายเรียบร้อย นะฮะ
So, the key is in the pot.
อ๋อ แล้วกุญแจอยู่ในหม้อเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีอะไรบางอย่างวิ่ง แหกด่านออกมา หลอนนี่ก็ เป็นภาพหลอนที่เราเห็นเองเลยให้ตายสิ เห็นเองคนเดียวนะ นี่แน่ กุญแจ close the door อืม ประตูมันติดนะฮะตรงนี้ เปิดไม่ได้
I need to find another way.
โอเค ต้องหาทางอื่น แต่เราได้กุญแจมาแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไป ขึ้นไปยังชั้นสองกันครับผม โคตรจะหลอนนะ ดูภาพมันดิ เนี่ยมีโซฟาไหลลงมาบังทางไว้อีก โอเค โอเค ไขประตูนี้เข้าไปฮะ อืม โอเค เข้าไปด้านในกันฮะ อุ๊ ตรงนี้ต้องกดให้เร็วนะฮะ กดปุ่มที่มันบอกนะ เพราะมันเป็นกับดักนั่นเอง สังเกตว่าคนที่เคยมีคนโดนไปแล้วด้วยดูภาพประกอบนะฮะ เห็นไหมมันเอา เอ่อ พวกไขควงนะฮะ ติดกับแผ่นไม้ไว้ พอประตูเปิดมาก็ดีดมาตำหน้าไปทีนึงอะไรอย่างงี้ อือฮึ
I wonder what this is for. It must provide power to something nearby.
นี่อะไรเนี่ย มันน่าจะจ่ายไฟให้อะไรบางอย่างนะฮะ อ้าวไม่ติด
It's not working.
It's not working อือฮึ อือฮึ โอ้ นี่ไงจ่ายไฟให้ที่นี่แน่นเบย กด ดูสิ
I need to find a way to open this door.
ต้องหาทางเปิดประตูนี้ดู กด
Someone's trespassing, I'm sure of it.
อือฮึ
I see footprints on the dusty floor, and each goddamn morning the door handle is tilted.
อ่าฮะ ฟังวิ อ่า ฟังเครื่อง
Copy of the key.
บันทึกเสียงนะฮะ
Fucking burglars! No one's gonna enter my home after my security system is
โอ้ อัน นี้ แบต
That's what I was looking for.
complete.
เตอรี่
No one! Let them try. Can't wait to see that.
โอ้
Traps? It seems I'm not the only one they're afraid of.
trap นะฮะ ก็คือไอ้คนนี้มันทำกับดักไว้นั่นเองนะ ไม่ให้ไม่ให้ใครขึ้นมารบกวนมันนะฮะ
Careful. Maybe rigged with another little sub- Got it.
อืม ได้แล้ว Pick up second fuse แล้ว ตอนนี้เหลืออีกฟิวหนึ่งเท่านั้น โอ้ อะไรอยู่บนโต๊ะ อู้ร่วง อืม
Shit. One more fall like that and...
เช็ด โอ้โห ถ้าร่วงแบบนั้นอีกสักรอบนะไม่ไหวแน่เลย อือฮึ
You.
เฮ้ยนาย
I'm scared, Doctor. I feel like the whole world has turned against me.
ผมกลัว หมอ ผม
Do you know that feeling, Doctor?
ว่าโลกทั้งโลกนี้มันต่อต้านผมแล้วแหละ คุณรู้สึกอย่างนั้นไหมหมอ
You son of a bitch.
นะ แกไอ้ สารเลว
Why have you done all this?
ทำไมแกทำเรื่องทั้งหมดนี่ล่ะฮะ
Ho ho!
โอ
That tone is uncalled for.
้ เสียงโทนเสียง
Every citizen of glory who truly desired freedom wanted this.
แบบนั้นนี่ไม่โอเคเลยนะฮะ
I was merely a hand that made their wish come true.
อันนี้ก็เป็น ไอ้โรคจิต ที่ เราไล่จับมันมาตั้งแต่ต้นเรื่อง
Don't look at me like that.
นะฮะ
You were no different. You despised all those rules and all the people following them.
อ่าฮะ
No, I...
ไอ้
I was frustrated with them,
อ่าฮะ
despised. I despised only the thing they represented. I never hated them.
อือฮึ
They were innocent people. They didn't deserve such a fate.
เขาเป็นคน บริสุทธิ์นะ
Oh, please.
เออ โอ้เถอะน่า
No one is innocent.
ไม่มีใครบริสุทธิ์ หรอก
We allowed for a police state just to live a little longer. A life like that is not living at all, Takai.
อือฮึ
It doesn't justify killing all those people.
อืมชอบไก่ เรียกชื่อเรานะฮะ อันไหนฆ่าคนพวกนั้นกันเหรอ
It does.
Just because they didn't share your worldview?
Yes.
นั่นเพราะเขาคิดไม่เหมือนนายงั้นเหรอฮะ
Just because they were in your way?
นั่นเพราะเขาขวางทางนายแค่นั้น
Yes.
And the colonels.
เหรอ แล้วผู้พันล่ะหึ
No.
ไม่ ฮะ
What?
งงเลยพระเอก เรา
That old prick. Well, let's just say he served as a catalyst for the inevitable.
That old prick อ่าฮะ ก็ คือมันไม่เกี่ยวกับผู้พันละ
But I never killed anyone on his behalf.
เกี่ยวว่าไอ้คนเนี้ยจัดการทำคนเดียว
What?
นะฮะเพราะไอ้นี่พูดมาแล้ว
This session is over, Mister Tokai.
แต่ก็ไม่รู้ว่า จริงหรือไม่นะฮะ
It's time for you to move on.
Wait!
It's time to move on
It's not over! Not until I say so!
นะไอ้นี่ก็หนีไป ละคุยกับเราแป๊บๆ
You hear me?
แม่งก็หนีไปละ
I'll get you!
I will get you ฉันจะ ตามแก
I wasn't acting on the Colonel's behalf?
มันแกล้งหรือเปล่านะ ที่พูดอย่างนั้นมาอะไรเงี้ย อ้าว เก็บซะ โช เดะ
Just what I need.
ฟิลครบสามอันแล้วฮะ เออต้องเลื่อนตู้ออกไปเนาะ มันติด มันติด โอเค เราเอ่อร่วงลงมาชั้นล่าง ทะลุลงมานั่นเอง กด V ทีบออกไป เย้ อันนี้ก็เป็นห้องด้านล่างนะครับ ห้องด้านล่าง ที่ ที่เรา เอ่อ เก็บกุญแจในกระถางต้นไม้ไปนะฮะ ปึ๊บ อ่า ดีนะไม่โดนนี่นั่นนี่ โอเค เอานี่มาติด ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อื ม
Hell with that heavy door.
หวังว่าประตูนั่นจะเปิดนะ Open the safe door
Hmm, it's just a regular apartment.
โอ้
What's with all this security?
เปิดไฟฉายนะ
Maybe it's for this library.
นี่มันเหมือนห้องสมุดซะมากกว่า ตรงนี้ถ้าเรากดสำรวจดูเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะมีเนี่ย
I'm looking into Crusher Arms.
มีอ่านมาคร่าวๆนะฮะ
Here's the arms merger.
เป็นเรื่องราวต่างๆนานา ซึ่งผมคิดว่า
Tale of a Polish company saved by Americans after the war.
เออมันจะได้อรรถรสมาก ขึ้นนะ ถ้าคุณมากดอ่านทีละอันทีละอันเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก อันนะครับ กดอ่านกดดูแต่ละอันเนี่ย มันจะมีเหมือนเรื่องย่อของหนังสือแต่ละแต่ละเล่มเนี่ย อ่านให้เราฟังนะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้เราเข้าใจอรรถรสของเกมมากขึ้น แล้วก็เข้าใจถึงสิ่งที่เกมต้องการจะสื่อให้เรานะฮะ ปึ๊บ เอาละ อืม มันเอาไม้บล็อกไว้ แล้วต้องทำลายไม้อะ นี่ห้องนี้ดีกว่า อุ้ย
Jesus Christ!
Jesus Christ ขวานนะฮะ อืม ต้องเปิดเข้าไปว่ะ เออ เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย ยังไง
For the love of God!
โอ้โห มีไอ้นี่หัวหลุดหัวขาดนะฮะ หัวอยู่ในชักโครก แล้วก็ขวานปักอยู่นี่ หยิบขวานก็แล้ว อึ๊บอืม
Maybe I can find a way to use it.
แต่ปัญหา คืออะไรรู้ป่ะ
Other than
คือไอ้คนที่ตัดหัวไอ้เวรเนี่ยหายไปไหนแล้วนะ อยู่ในตู้นี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่ไอ้ทางขนขนของตรงนี้ ใช่ไหม ทางขนเสื้อผ้าตรงนี้หรือเปล่า เพราะอยู่ดีๆมันก็หายไปเลยเนี่ย ใช่ป่ะ คือมันต้องมีใครสักคนตัดหัวไอ้เนี่ย แล้วก็สับขวานไว้ที่ประตูใช่ไหมล่ะ เออ น่ากลัว น่ากลัว เอาโอเคผมกดดูสิ ตุ๊ด แล้วไง กดแล้วมีอะไร กดแล้วเป็นอย่างไร กดแล้ว what happened อะไรของมึงเนี่ย ไม่เห็นจะมีประโยชน์ หรือผมดูพลาดอะไรไปสักอย่าง โอ้ สับขวานไป พังเรียบร้อย เราก็สามารถออกไปได้อย่างสบายใจเจิบ อ๋อมตำบลจุ่มคอ เอาละ นี่อะไรฮะ ท่อแป๊บ ท่อ เนี่ย ผมว่าไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย อุ๊ย ไหนไหน โอ้ มีคนวิ่งอยู่ข้างบน อีกคนเหรอ นี่ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่มันเขียนเขียนตามกำแพงตรงเนี้ย โคตรน่ากลัวเลย คุณดูหน้าไม่ดิ อย่างหลอนนะ ให้ตายสิ เอาละฮะ ก็ลองเก็บอาวุธแปลกๆมาใช้ก็ได้นะครับ อย่างอาวุธตัวนี้เนาะ เก็บมาแล้วก็ลองดูว่า damage มันเท่าไหร่นะฮะ อือหือ นี่ mage ตัวนี้นะฮะ damage สาม speed สาม แต่ก็ไม่มีอะไรโอเคไปเท่าขวานดับเพลิงแล้วแหละ ยกเว้นเคียว ถ้าคุณอยากเล่นแบบสายหวดเร็วๆก็เคียวจะโหดสุดละ อืม
Incredible that all the city lights are still working.
อารมณ์ไบโอ ช็อคเลยฮะ ตึ๊ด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 
It's all over.
มันจบแล้ว
Because everyone is dead.
เพราะทุกทุกคนตายหมดแล้วนะฮะ ก็เป็นเสียงเสียงที่เราได้ยินมา แต่ว่าเนี่ย คุณมองดีจะเห็นคนนั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะ ในในบ้านหลังเนี้ย เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยมันไป แล้วมีอะไรอีก มีแพลงค์นะฮะ ไม้ติดตะปูตัวนี้ โอ้ fuck วิ่งหนีไปละ นี่อะไรเอ่ย โครบาอีกแล้ว อึ๊บ โอเค
Note, persecution complex is extremely common on the surface.
อ่ะฮะ เก็บปืนก่อนละ ปืนตัวนี้จะไม่เหมือนปืนที่อื่นที่เราใช้นะ เป็นปืนแบบ ปืนข้างนอกอะ ไม่ใช่ปืนด้านใน shelter นะฮะ ปืนแบบพวกโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะครับ เอาละ มีอะไรเอ่ย Saw blade ก็คือเป็น เป็นเลื่อยนะฮะ แล้วก็เป็นใบมีด มา ใบเลื่อยอะ เอามาทำเป็นใบมีดนะ เอ้า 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 อื้อหือ หน้าตาก็ยังดีไม่ได้ติดเชื้อ แต่ทำไมมึงอย่างนั้นล่ะ อย่านะ เออ ถีบ หัว ถีบหัวหลุดเลย Head Hunter เอ้ย อ๋อ ไม่หลุด ไม่หลุด ยังอยู่ อ่ะ อาจจะแค่น็อก อาจจะแค่น็อก นี่อะไร
A long, long time ago,
กดดูสิ นี่ก็มี มี มีนิทานนะฮะ
in a cave
กดตรงนี้แล้วก็ลองฟังดู
hidden under the castle,
ก็จะมีนิทานนะฮะ
dragon,
ลองฟัง
no larger than a man,
แต่ข้างนอกเนี่ย คนพวกนี้มันดันโจมตีเราแปลกๆ คือมันเข้ามาซัดเราเลยนะ ทั้งที่หน้าตามันก็ได้ดู ไม่ได้ดูว่าจะติดเชื้ออะไรเท่าไหร่
And flying around the kingdom
โอ้โหเฮียเอาเบิร์ดล่วงเลย เอ้ย เคียว
treasure.
เคียว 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 เคียวอยู่ไหน อ่า เคียวหายอีก เอาเข้าไป อ้าว เบิร์ด อิช สับนะฮะ บางอย่างต้องสับให้พังนะฮะ แล้วก็ ยังไง ต้องให้มันติดก่อน เออ นะ แล้วก็ถีบผ่านไปให้ได้นะฮะ ไปไป เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง ถีบซะหนึ่งที อืม อืม ถีบแม่ง มันจะโดดเข้ามาซัดเรา ถีบให้มันเสียจังหวะ แล้วก็สับสวนไปเลยนะฮะ จะ damage แรงกว่านะฮะ อึ๊บ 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 อืม โลตัวหลบ หยิบปืนสั้นออกมา ยังไง ยังไง อย่านะ อย่านะ เออ ยิงหัวแตก นั่นแหละ เรียบร้อย ไปครับ ไป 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 อึ๊บ ผมพยายามหมุนตรงนี้ละ อึ๊บ อึ๊บ เอาที่กั้นตรงนี้มานะฮะ ชืบ ชืบ เลื่อนที่กั้นออกไปนะ อันนี้มีคนเปิดประตูมาชั้นสอง What the What's he doing Stop him เขาทำอะไรเนี่ย หยุดเขานะ โอ้โห โอ้โห มากันเต็ม มากันเต็ม นั่นมีคนใช้ปืน มีคนใช้ปืน มีคนใช้ปืนก่อน อื้อหือ เออ นี่ไง เก็บหมด ด้วย ปืน โชเดะ ได้อะไรมา เคี้ยว เคี้ยวนั่นแหละ เคี้ยวที่อยากใช้ เคี้ยว เคี้ยวสวยๆ อ้าว เรียบร้อย นอนไป ฮึบ โบงนะครับ การที่ยกไอ้นี่ขึ้นมากั้นนะครับ น้ำก็ไหลช้าลงนะฮะ ไอ้นี่พวกสร้างหานี่ก็ลอยขึ้นมา เอาละ เคียวซะอย่างสบายไปแปดอย่าง ปืน มีปืนมีเคียว อ่ะ สู้ได้ เอาเคียวหายไปไหนอ่ะ เอา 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 คือถ้าเราทำอาวุธตกวางอยู่กับพื้นแล้วมันขึ้นว่า checkpoint นะ มันจะหายไปเลย โอเค เราใช้ขวานนี่ก่อนแล้วกัน ไอ้นี่เป็นขวานมือเดียวนะฮะ ไม่ใช่ขวานดับเพลิงนะครับ เป็นขวานมือเดียวเหมือนขวานตัดไม้อะไรประมาณนี้นะ แอคทั่วไปนะครับ ก็ damage ไม่เท่า จะว่าไงดีล่ะ มันก็ยังไม่โอเคเท่าไอ้เนี่ยนะ เท่า เท่าพวกเคียวที่เราชอบใช้นะฮะ ไป มาแล้ว ผมเปิดไฟฉายเดินเลยนะเนี่ย อุ้ย ปืน มือปืน มือปืนชั้นสอง โอเค หลบมือปืนก่อน จัดการไอ้พวกนี้ก่อน อือหือ มึงตัดผมทรงอะไรฟันก็เหยิน อือหือ เอาข้างหลังใส่เป็นฮูดมาอีก อืม อึ๊บ หลบก่อน หลบปืนก่อน อืม บล็อก บล็อก นี่แน่ นี่แน่ ยังไงเสียบ ตัด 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 อือหือ โลตัวหลบมาก่อน ยังไง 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 ยังไงถีบแม่ง สับด้วยขวาน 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 เคี้ยวล่ะ อือหือ ไม่ drop เคียวอีก เฮ้ย drop ท่อแป๊บ ขอบคุณมากไอ้สัส เรียบร้อย หนึ่งนัดที่หัว อีกสักนัดที่หัว สองนัดแล้วนะ นัดที่สาม เออ ให้ตายสิ น่ะ มีหมีแพนด้าด้วย อืม แถบนี้น่ากลัวใช้ได้ เอาละฮะ มีอาวุธอะไรบ้าง โอ้ มี มีบรูมด้วย มี เขาเรียกว่าอะไร ไม้ถูพื้นนะ อยู่ตรงนี้ด้วย อือฮึ โอ้ กระสุน เอาโคโรบามาก่อน เผื่อต้องหวด เผื่อต้องหวด อย่างน้อยมีอาวุธประชิดติดตัวสักอย่างนึงก็ยังดี นะ แพลงนี่จะตีเร็วมาก แต่ damage ไม่ค่อยแรงแค่นั้นเอง นะครับ นี่นี่ ขาโต๊ะ ขาโต๊ะ หวดสนุก ไป โอ้ อะไรวะ โอ้ ไอ้นี่ก็ผลักลงมานะฮะ ผลักถังลงมา ระเบิด บูม ตัวละครเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ฮึบ W ปุ้ง ยิงมันนะฮะ กดตามที่บอกนะฮะ มันจะคอยยิง อะไร เอ้ย เอ้า กดผิด กดผิดเราจะโดนยิงนะฮะ อะไร A เออ ยิงได้ละ ยิงไฟขวางมันไว้ ปุ่มอะไร S เออ ยิงถังน้ำมันระเบิด โอเค นี่ผมกดพลาดไปทีนึงโดนยิงตัวแดงเลยเนี่ย เห็นไหม วิ่งไปเรื่อยๆฮะ Come on this way นะ เราก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆ แล้วข้างบนมันมีไอ้รถ ซากรถที่มันกำลังร่วงลงมาเนี่ย อ๋อไม่ร่วงหรอก ไอ้หานี่ผลัก ฟืด ก็ร่วงลงมาจะทับเรานะฮะ แต่ว่าจะรอดไหม วูบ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 เป็นภาพสโลว์ โอ้โห พอร่วงลงมาแล้วไฟติดด้วย อืม โดดลงมารอด
Shit.
Holy shit
Lucky bastard!
Lucky bastard โชคดีเป็นบ้าเลยนะไอ้สารเลวเว้ย เอาละ เข้ามาด้านในนะฮะ เฮ้ย นั่นไงเจอแวบๆ นี่ประตูปิดอัตโนมือ อืม อ้าว เวรประตูเชื่อมเลย กำแพงเชื่อมเลยอย่างนี้ เปิด
Do you feel lonely or down,
วิทยุ อ่าฮะ
depressed?
อยู่คนเดียวหรือ
Our little system can offer you a perfect solution.
เปล่าอะไรอย่าง นี้ อือฮึน่าประตูก็เปิดนะฮะ เอ้ยอ่า
Tag!
แท็ก มีคนวิ่งมาผลักเราแท็กไป เอ้ย ยังไงเนี่ย วิทยุ
Since the dawn of civilization, people have sought out a way to release all of their suppressed emotions and feelings in a...
โอ้ โอเคเราเปิดไป วิทยุไม่ได้ ช่วยอะไรตอนนี้ ปุ๊บ เปิดมา มันก็เป็นห้องเหมือน
Since the dawn of civilization, people have sought out a way to release all of...
เดิมอีกนะฮะ เปิดมาปุ๊บไอ้วิทยุก็สิ้น the dawn สิ้น the dawn อีก
Since the dawn of civilization, people have sought...
นะฮะ ยิง วิทยุแม่ง อืม นะครับ
Tag.
แท็ก นี่ไง แท็กกู แท็กมึงคืนบ้าง เอาไปเลย อืม
What?
What เปิดประตูไม่ได้แล้ว ถล่มถล่ม
No!
no
Oh, crap.
no oh crap
Whew.
โอ้ เกิดอะไรขึ้น เปิดสิ ปึ๊บ อื้อหือ เปิดแล้วเราก็ออกมาอีก อีกโลก หนึ่ง
The things the Colonel told me.
หนึ่ง สอง สองตัวนะ เท่า ที่เห็น
He said you're dangerous and that you have to be stopped.
เขาบอกคุณอันตราย เป็นเสียงแคโรลีนานะ เขาบอกคุณอันตราย คุณต้องหยุดมันนะ สาม มีพวกมันสามคนนะ แต่อาวุธประชิดผมไม่มีเลยไง อืม
It's this time he won't get away.
is him นี่ไง Headhunter หน้าหงายไปหนึ่งอัน อึ๊บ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 อย่า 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 โลตัวหลบก็มากพอแล้ว มึง มึงอย่ามา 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 เออ อืม อืม เออ โอ้ เคียว นั่นแหละ รีโหลด ลุกมา no scope เก็บเคียวครับ แล้วตอนนี้มีกระสุนด้วยนะ เก็บซะ จะเดินหากระสุนด้วยนะ เผื่อโชคดีเราจะได้เก็บไปใช้ ถือเคียวไว้นะครับ อย่าปล่อยลงกับพื้น คือมันย่างอะไรกินเนี่ย เป็นเนื้อเป็นก้อนเลยให้ตายสิ อ่า ตรงนี้ก็ Metal Steel Axe นะฮะ เป็นพวกของอารมณ์แบบของคราฟนั่นเอง เหมือนเอาเศษใบมีด เศษเหล็กคมๆ เศษสติ๊กอะไรเงี้ย เอามาคราฟ ออกกระปืน เอามานี่เก็บไป ยี่สิบหกนัดเลยเหรอ โอ้โห กระสุนเพียบจริงๆว่ะ ไป ถือเคียวไว้ เผื่อต้องโหดประชิดกับไอตัวตีใกล้ๆนะฮะ ไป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  นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือคลิก โอเค โป๊ะ เปิดประตู Come on babe What the fuck โอ้ มีรถมาอีก วิ่งเลย S ฮะ เพื่อปีนขึ้นไปนะฮะ กดตามที่มันบอกนะครับ มันก็จะพาเราหนีมาเรื่อยๆนะ กดไลค์ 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 A โอ้ยิงถังน้ำมันระเบิดนะฮะ กดไลค์ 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 นี่ ตูม ยิงถังน้ำมันระเบิดฮะ พอรถมันขับ ขับรถไล่บี้เรานั่นเอง เอ้ย เออ คือไอ้ตรงสิบล้อเนี่ย ถ้าเราพลาดอย่างที่ผมพลาดเนี่ย คือจะตายทันทีเลยนะฮะ เพราะนั้นต้องห้ามพลาดเลย เมื่อกี้ผมไปกดตัว D อีกรอบนึง ไม่ได้กด W นะฮะ ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ มา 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 เอาละ ไม่มีปัญหา
The things the Colonel told me.
เรา จับทางได้หมดแล้วไอ้พวกนี้
It.
He said you're dangerous
This time he won't.
and that you have to be stopped.
นี่ไง Headhunter หน้าหงายไปหนึ่งตัว อืม ลุกมีลุกลุกมา no scope Headhunter บับเรียบร้อย เสร็จภารกิจ สุดนะ เก็บแล้ว โอเคปืนตัวนู้นมีอีก ตอนนี้กี่นัดละสี่นัด เก็บอีก ฟืบเหลือสามสิบนัด โอเค ไปเลยฮะ ตรงนี้ยิงให้ถูกนะ อย่ายิงพลาดล่ะ go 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 ทีนี้ก็วิ่งกันเลยทีเดียว มา W A S D ว่าไง S ปีนข้ามไปครับ ฟืบ โอเค ยังไง ยังไงอีก ยังไงอีก ชึบชึบ A โอเค ต้องพิจารณาดูนิดนึง อะไร อะไรต่อ อะไรต่อ D โอเค อะไรต่อตรงนี้ ตรงนี้ ปุ่มอะไรต่อ W โอเคฮะ เวลายิงได้หมด อ่า รถมันก็จะมาคว่ำตรงนี้นะฮะ เราก็จะไม่โดนรถทับนั่นเอง โดนแรงระเบิดนิดหน่อย หน้าหงายนิดๆ ยังไง ยังไง fuck ไม่ตายสิ นั่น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 มีคนล้มอยู่ด้วย คนนอนหงายอยู่ ปางาบปางาบอยู่
It's probably not the best moment for such considerations, but I just had a forced session with one of the most interesting patients in my career.
โอเค record ไว้นะฮะ อือฮึ อ่าฮะ
The saboteur from Glory
การวินาศกรรมที่กอรี่นะ
not only managed to get out before everything went to hell, but he's followed me all over the surface ever since.
ฮะ เดิน ต่อไม่ได้อะเราต้องปิดนี่ ก่อน ปิด record ก่อนถึงจะเดิน ต่อไปได้นะฮะ
It looks like a typical case of hypomania,
อือฮึ
obsession.
ปิดเลยแล้วกัน จะได้เดินต่อได้ เอาละ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับ เอ่อ chapter นี้นะฮะสำหรับ เอ่อ อะไรนะ Backstage of Glory นะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย